เคิร์ดเป็นชื่อเรียกของกลุ่มภาษาและกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ในดินแดนที่เรียกกันอย่างหลวมๆว่าเคอร์ดิสถาน ชาวเคิร์ดไม่ได้เพิ่งมาอยู่ในดินแดนแถบนี้นะครับแต่ว่าอยู่ตรงนี้มานานแล้ว อาจจะเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอาณาจักรเมโสโปเตเมีย มีการบันทึกถึงเคิร์ดจริงๆเนี่ยตอนที่เปลี่ยนเป็นศาสนาอิสลามในตอนช่วงคริสตศตวรรษที่ 7 แปลว่าคนกลุ่มนี้ไม่ได้เพิ่งมาแต่อยู่ในดินแดนแถบนี้มาอย่างยาวนานแล้ว แล้วก็มีประวัติศาสตร์ มีภาษา มีวัฒนธรรมอะไรครบถ้วน และที่สำคัญก็คือมีประชากรเยอะมากประมาณ 25 ล้านคน ที่น่าตกใจก็คือคนกลุ่มนี้นะครับไม่ได้มีสถานะเป็นคนเชื้อชาติไหนเลย ไม่ได้มีสถานะชาติ เพราะว่าเคิร์ดไม่ได้เป็นสัญชาติ เคอร์ดิสถานไม่ได้มีตัวตน นี่คือเรื่องชนกลุ่มน้อยชาวเคิร์ดกับวิกฤตมนุษยธรรมแล้วก็วิกฤตการณ์ทางการเมืองครับ คืออย่างที่บอกนะครับชาวเคิร์ดไม่ได้เพิ่งมาอยู่ตรงนี้แต่ว่าอยู่ตรงนี้มานานแล้ว แล้วก็มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน เมื่อก่อนเนี่ยก็รวมตัวกันเป็นแบบหลวมๆมีโครงสร้างทางสังคม มีชีคมีอะไร แต่ว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยไม่ได้ลงหลักปักฐานแน่นอนเหมือนชนกลุ่มอื่นๆ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคอนเซปต์เรื่องของรัฐชาติสมัยใหม่ที่ว่าต้องมีดินแดนชัดเจนเนี่ยมันไม่ได้มี มันเพิ่งเข้ามาตอนการล่มสลายของอาณาจักรออตโตมันแล้วก็สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 1 ที่อำนาจตะวันตกเข้ามาแล้วก็มาขีดเส้นแบ่ง ตอนแรกเนี่ยมีการร่างสนธิสัญญาแซฟเรที่เมืองแซฟเรประเทศฝรั่งเศสปี 1920 กล่าวถึงชาวเคิร์ดแล้วก็มีการขีดเส้นให้เป็น Autonomous Region นะเป็นเคอร์ดิสถานนะแต่อันนี้จะน่าเสียดายสนธิสัญญาฉบับนี้ไม่ได้ถูกให้สัตยาบันแล้วก็มีการเขียนสนธิสัญญาโลซานตอนปี 1923 ขึ้นมาแทนตรงนี้แหละที่เป็นปัญหาเพราะว่าสนธิสัญญาโลซานไม่ได้กล่าวถึงชาวเคิร์ดหรือเคอร์ดิสถานเลยทำให้กลุ่มคนที่อยู่ตรงเนี้ยตั้ง 20 กว่าล้านคนเนี่ยครับถูกสับแล้วก็ไปตกในดินแดนของ 4 ประเทศก็คือตุรกี ซีเรีย อิรัก แล้วก็อิหร่าน ซึ่งแน่นอนว่าถ้าคุณจินตนาการว่าคนที่เขาอยู่ตรงนี้มาอย่างยาวนาน แล้วอยู่กลายเป็นว่าไปตกอยู่ที่บ้านคนอื่น แล้วไม่ใช่แค่คนเดียวแต่เป็นถึง4คนอะไรเงี้ยมีความแตกต่างทางด้านภาษาใช่ไหมเพราะว่าภาษาเคิร์ดเนี่ยเป็นภาษาตระกูลเปอร์เซีย แต่ว่าที่อื่นเป็นภาษาอาหรับยกเว้นประเทศอิหร่านแตกต่างทางด้านภาษา แตกต่างทางด้านศาสนานิกายซุนนีกับชีอะแตกต่างทางด้านวัฒนธรรมสังคม มันมีความพยายามที่จะกำจัดชาวเคิร์ดมีความพยายามที่จะกลืนกินวัฒนธรรมหลากหลายรูปแบบ นี่แหละคือปัญหาเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เกิดขึ้น ผู้เล่นที่สำคัญในสถานการณ์นี้ก็มีอยู่ 5 ประเทศหลักๆด้วยกันนะครับ ก็คือ 4 ประเทศที่กล่าวไปก่อนหน้านี้แล้ว บวกกับสหรัฐอเมริกา ประเทศเหล่านี้ทำอะไรบ้างเริ่มจากตุรกีนะครับ รัฐบาลตุรกีเนี่ยพยายามที่จะดำเนินนโยบายกีดกันชาวเคิร์ดแล้วก็ไม่ให้ชาวเคิร์ดเนี่ยสามารถสวมใส่เสื้อผ้าพื้นเมืองของตัวเองได้ มีการงดเผยแพร่ภาษาชาวเคิร์ดกีดกันจากอัตลักษณ์ของตัวเอง ในขณะที่ประเทศอิรักเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่เห็นด้วยกับการเรียกร้องสิทธิ์ในการปกครองตนเองของชาวเคิร์ดส่งผลให้ชาวเคิร์ดเนี่ยถูกปราบปรามอย่างหนักด้วยอาวุธเคมีในการทำสงครามและปราบปรามในการทำลายชุมชนบ้านเรือนของชาวเคิร์ดประเทศซีเรียมีนโยบายต่อต้านชาวเคิร์ดจากรัฐบาลกลางเพราะว่าเห็นเรื่องของการลุกฮือของชาวเคิร์ดในประเทศอิรักที่มีการจัดตั้งเขตปกครองตนเองได้ทำให้ชาวเคิร์ดในซีเรียเนี่ยมีแนวคิดในลักษณะเดียวกันรัฐบาลซีเรียจึงมีแนวคิดที่จะจำกัดการปรากฏตัวของชาวเคิร์ดหรือว่าการทำสำมะโนประชากรชาวเคิร์ดแล้วก็บิดเบือนตัวเลขให้น้อยลงไปกว่าความเป็นจริงเพื่อที่ในอนาคตเนี่ยชาวเคิร์ดในซีเรียจะได้มีอำนาจในการต่อรองกับรัฐบาลน้อยลง ประเทศอิหร่าน ประเทศอิหร่านเป็นประเทศที่ไม่ได้อยู่ในอาหรับลีกนะครับ มีความแตกต่างจากประเทศอื่น แล้วก็ใช้ภาษาตระกูลเปอร์เซีย ซึ่งเป็นภาษาตระกูลเดียวกับภาษาเคิร์ด ฉะนั้นมีความพยายามที่จะกลืนวัฒนธรรม พยายามที่จะกลืนให้ชาวเคิร์ดเนี่ยกลายไปเป็นส่วนหนึ่งของอิหร่าน เพราะว่าชาวเคิร์ดส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามนิกายซุนนี แต่ว่าชาวอิหร่านนับถือนิกายชีอะห์ซึ่งความแตกต่างนี้ก็ทำให้เกิดปัญหาระหองระแหงมาโดยตลอด ท้ายที่สุดคือสหรัฐอเมริกานะครับ สหรัฐอเมริกาเป็นประเทศเดียวที่ไม่ได้อยู่ในย่านนี้แต่มีบทบาทในวิกฤตครั้งนี้ เพราะว่าสหรัฐเนี่ยเคยเข้ามาช่วยชาวเคิร์ดไม่ให้ถูกโจมตีโดยตุรกี แล้วก็ชาวเคิร์ดเองก็ในทางแลกเปลี่ยนนะครับช่วยสหรัฐโจมตี IS เรื่องของการเป็น sellsword หรือว่าเป็นนักรบรับจ้างเนี่ยไม่ได้เพิ่งมีนะครับ ชาวเคิร์ดเนี่ยมีชื่อเสียงด้านนี้อยู่แล้ว การเป็นกองทัพรับจ้างให้กับสหรัฐอเมริกาในดินแดนแถบนี้ก็ทวีความรุนแรงของความขัดแย้งด้วยเช่นกัน พอสหรัฐมีการถอนกำลังออกจากแถบตะวันออกกลางเนี่ยก็ทำให้ชาติต่างๆ เช่นตุรกีกลับไปโจมตีชาวเคิร์ดอีกครั้งหนึ่งเหมือนกัน ชาวเคิร์ดไม่เคยประสบความสำเร็จในการยกสถานะตัวเองให้เป็นชาติหรือเป็นประเทศที่มีการปกครองตัวเองนะครับ ความก้าวหน้าที่มีมากที่สุดเนี่ยก็คือเคอร์ดิสถาน Regional Government ซึ่งเป็นเขตปกครองตนเองพิเศษที่ได้รับการสนับสนุนจัดตั้งโดยสหรัฐอเมริกา แต่ดันไปจัดตั้งในพื้นที่ทางตอนเหนือของอิรัก ก็แน่นอนว่าทำให้เกิดความขัดแย้งกับประเทศอิรักขึ้นมาด้วย พื้นที่ตรงนี้เนี่ยมีรัฐบาลเป็นของตัวเอง มีกองกำลังเป็นของตัวเอง มีทหาร มีฝ่ายบริหาร เพราะว่าชาวเคิร์ดเนี่ยเคยช่วยสหรัฐอเมริกาสู้รบกับอิรักในสงครามอ่าวเปอร์เซีย
ในหมู่ผู้ที่ศึกษาปรากฏการณ์ทางสังคมและการเมืองในระดับเวทีโลกที่มีหลากหลายประเทศเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในปรากฏการณ์เดียวหรือเรียกได้ว่าศึกษาการเมืองโลกนะครับเป็นที่แน่นอนเลยนะครับว่าเราจะไม่ศึกษาผ่านทฤษฎีใดเพียงทฤษฎีหนึ่งเท่านั้นเนื่องจากว่าแม้ทฤษฎีที่หลากหลายเนี่ยจะไม่ได้การันตีอย่าง 100% นะครับว่าเรื่องที่เราไปเข้าไปทำความเข้าใจนั้นจะเข้าใจอย่างครบถ้วนในปรากฏการณ์นั้นๆเนี่ย 100% นะฮะแต่มันก็ดีกว่าการเข้าใจผ่านทฤษฎีใดทฤษฎีหนึ่งเท่านั้นนะฮะวิกฤตการณ์มนุษยธรรมและการเมืองกรณีศึกษาชนกลุ่มน้อยชาวเคิร์ดนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะเราจึงทำการอธิบายผ่านทฤษฎี2ทฤษฎีเพื่อให้ตรงต่อความเป็นจริงมากยิ่งขึ้นนะฮะหนึ่งก็คือทฤษฎีสัจจนิยมนะครับหรือว่า realism แล้วก็2ก็คือทฤษฎี balance of power หรือทฤษฎีถ่วงดุลอำนาจครับหนึ่งก็คือทฤษฎีสัจจนิยมนะครับหรือว่า realism ถ้าว่ากันตาม Kenneth Waltz แล้ว core idea หรือว่าหัวใจสำคัญของทฤษฎีนี้เนี่ยมีอยู่ด้วยกัน5ประการด้วยกันนะฮะหนึ่งก็คือสัจจนิยมเนี่ยนะครับมุ่งอธิบายปรากฏการณ์ทางการเมืองเนี่ยนะฮะที่มีอยู่ในระดับเวทีโลกตามความเป็นจริงที่มันเป็นจริงๆครับสองก็คือสัจจนิยมนะฮะให้ความสนใจกับความต่อเนื่องทางประวัติศาสตร์นะฮะไอ้ความต่อเนื่องทางประวัติศาสตร์เนี่ยมันจะทำให้เข้าใจนะครับว่าปรากฏการณ์ใดปรากฏการณ์หนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ๆไม่ลอยขึ้นมาเลยแต่มันมีที่มาที่ไปของมันซึ่งสามารถอธิบายได้นะฮะแล้วก็ถ้ามีความพยายามที่จะทำให้มันผิดแปลกไปจากธรรมชาตินะฮะเช่นประเทศใดประเทศหนึ่งอ้างว่าจะมาให้สิทธิมนุษยชนกับประเทศอื่นในมุมมองแบบสัจจนิยมเนี่ยเขาก็จะมาสงสัยแล้วนะครับว่าความจริงแท้เบื้องหลังเนี่ยมันเป็นผลประโยชน์ประการใดประการหนึ่งกับชาติของเขาหรือเปล่าจริงๆเขามาเพื่อสนใจผลประโยชน์แห่งชาติของเขา มากกว่าการมาช่วยเหลือทางสิทธิมนุษยชนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ3ก็คือสัจจนิยมนะฮะเชื่อว่าระบบระหว่างประเทศเนี่ยมีลักษณะที่เป็นอนาธิปไตยนะครับก็คือมันไม่ได้มีกฎเกณฑ์ที่แน่นอนชัดเจนให้หลายประเทศเนี่ยปฏิบัติตรงตามเหมือนกันหรือว่าขึ้นไปสู่ฐานอำนาจสูงสุดอำนาจเดียวมันมีลักษณะเป็นอนาธิปไตยครับ4สัจจนิยมเนี่ยให้ความสำคัญกับรัฐมากเพราะว่ามีบทบาทมากที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองแบบสมัยใหม่นะครับผมข้อที่ 5 ก็คือรัฐเนี่ยแสวงหาความอยู่รอดแล้วก็ดำเนินการอย่างเป็นเหตุเป็นผลนะฮะการดำเนินการอย่างเป็นเหตุเป็นผลก็เช่นว่าดำเนินการเพื่อหวังผลประโยชน์แห่งชาติหรือว่า national interest อย่างนี้เป็นต้นนะครับและอีกทฤษฎีหนึ่งนะครับก็คือทฤษฎีถ่วงดุลอำนาจหรือว่า balance of power นะฮะทฤษฎีนี้นะครับเป็นหนึ่งในทฤษฎีสัจจนิยมเชิงป้องกันหรือว่า defensive realism นะฮะมีหลักใจความสำคัญก็คือการดุลอำนาจเนี่ยนะครับมันจะทำให้ไม่เสี่ยงต่อการถูกโค่นล้มโดยประเทศมหาอำนาจนะฮะโดยที่ประเทศเล็กๆเนี่ยจะทำกิจกรรมเพียงเล็กน้อยเพื่อคงสถานะแล้วก็ความอยู่รอดของชาติของตนให้สามารถคงเอาไว้ได้สำหรับ Kenneth Waltz เนี่ยนะฮะให้ความสำคัญกับการเป็นมหาอำนาจมากเลยนะฮะเพราะว่าความเป็นมหาอำนาจเนี่ยจะทำให้การเมืองระหว่างประเทศเนี่ยมีความสงบเรียบร้อยครับแต่ถามว่ามันควรจะมีมหาอำนาจหลายๆเจ้าไหมตอบเลยว่าไม่นะฮะเคนเนธ วอลซ์เนี่ยเชื่อว่ามหาอำนาจควรมีแค่2เจ้าเท่านั้นนะฮะและในระดับรัฐเนี่ยก็ควรจะมีอำนาจในระดับหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะให้รัฐเนี่ยมีความเสถียรภาพสัจจนิยมเชิงป้องกันเนี่ยเป็นหนึ่งในทฤษฎีสัจจนิยมเชิงโครงสร้างด้วยที่ให้ความสำคัญกับรัฐที่มีความมั่นคงสูงสุดนะครับในทัศนะของวอลซ์ความอยู่รอดของรัฐเป็นเป้าหมายสูงสุดของระดับเวทีโลกนะครับเพราะความอยู่รอดเนี่ยสามารถรับประกันความมั่นคงของรัฐแล้วก็เสถียรภาพของรัฐได้นั่นเองนะครับรวมทั้งเพิ่มโอกาสในการรักษาผลประโยชน์ของตัวเองและนี่ก็คือทั้ง2ทฤษฎีที่เรานำมาศึกษานะฮะนั่นก็คือทฤษฎีสัจจนิยมแล้วก็ทฤษฎีการถ่วงดุลอำนาจครับเมื่อพิจารณาวิกฤตการณ์มนุษยธรรมและการเมืองกรณีศึกษาชนกลุ่มน้อยชาวเคิร์ดเราจะพบได้เลยนะครับว่าวิกฤตการณ์นี้เนี่ยมันตรงต่อความเป็นจริงตามทฤษฎีสัจจนิยมมากๆเลยนะฮะเนื่องจากการกระทำประการต่างๆของชาวเคิร์ดไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งกองกำลังในสถานการณ์พิเศษหรือว่าการประกาศเขตปกครองตนเองก็ล้วนมาจากเป้าประสงค์หลักเป้าประสงค์เดียวคือการอยู่รอดแล้วก็การต้องการป้องกันตนเองนะครับนอกจากนี้การรักษาความอยู่รอดและความปลอดภัยของชาวเคิร์ดก็นับได้ว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับซึ่งสังเกตได้จากการมีเสถียรภาพและก็ความอยู่รอดในภูมิภาคของตนเองเนี่ยได้ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นจึงสอดคล้องกับ core idea ของทฤษฎีแบบสัจจนิยมที่ว่ารัฐจะแสวงหาความปลอดภัยและก็ความอยู่รอดของตนเป็นหลักนะครับนอกจากนี้ก็มีการดำเนินการอย่างเป็นเหตุเป็นผลเพื่อเป้าหมายนะครับการดำเนินการอย่างเป็นเหตุเป็นผลเพื่อเป้าหมายเนี่ยก็อย่างเช่นการจัดตั้งกองกำลังในสถานการณ์พิเศษเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งขึ้นมาลอยๆใช่ไหมครับก็มีการจัดตั้งขึ้นมาเพื่อความปลอดภัยของตนเองอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมส่วนในทางทฤษฎีถ่วงดุลอำนาจนะครับจะเห็นได้ว่าการกระทำต่างๆของชาวเคิร์ดนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งกองกำลังทหารในสถานการณ์พิเศษหรือว่าการจัดตั้งเขตปกครองของตนเองเนี่ยนะฮะในทางหนึ่งมันก็เป็นไปเพื่อการคานอำนาจกับมหาอำนาจนะครับ ซึ่งตรงตามทฤษฎีถ่วงดุลอำนาจนะครับที่ว่าแต่ละรัฐเนี่ยจะพยายามรักษาหรือว่าเพิ่มอำนาจของตนเองนะครับเพื่อความอยู่รอดนั่นเองครับเราจะมาพิจารณากันต่อนะครับว่านอกจากการกระทำประการต่างๆของชาวเคิร์ดแล้วเนี่ยการกระทำของประเทศอื่นที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวเคิร์ดเนี่ยนะฮะมันมีการละเมิดสิทธิมนุษยธรรมแล้วก็มีปัญหาทางการเมืองแล้วก็การปฏิบัติตนกับชาวเคิร์ดเนี่ยอย่างไรบ้างนะฮะโดยพิจารณาตามทฤษฎีสัจจนิยมแล้วก็ทฤษฎีถ่วงดุลอำนาจที่เราได้ศึกษากันไปแล้วด้วยนะครับผมสำหรับประเทศที่เราจะยกตัวอย่างมานะฮะประเทศแรกก็คือประเทศตุรกีครับสำหรับประเทศตุรกีเนี่ยเป็นประเทศที่มีชาวเคิร์ดเนี่ยจำนวนมากที่สุดเลยนะฮะแล้วในประเทศนี้นอกจากมีชาวเคิร์ดแล้วก็มีชาวเติร์กที่สืบทอดมาจากสายของอาณาจักรออตโตมันด้วยทีนี้ด้วยความที่เขามีชาวเติร์กที่อาศัยอยู่ในแถบนี้เดิมและได้ตั้งถิ่นฐานเนี่ยนะฮะแต่ชาวเคิร์ดที่เป็นชนกลุ่มน้อยเนี่ยนะครับมันมีปัญหากันทีนี้มันมีปัญหากันอย่างไรนะฮะเป็นอย่างนี้ครับชาวเคิร์ดเนี่ยแม้จะมีจำนวนมากที่สุดก็ตามแต่ก็มีความขัดแย้งทางชาติพันธุ์มาอย่างยาวนานในประวัติศาสตร์ทำให้รัฐบาลของตุรกีเนี่ยออกนโยบายกีดกันชาวเคิร์ดเช่นการห้ามใช้ภาษาเคิร์ดในตุรกีแต่ชาวเคิร์ดก็มีความพยายามในการรักษาผลประโยชน์ของกลุ่มตนด้วยนะครับเช่นการตั้งพรรคคนงานเคอร์กิสถานเป็นต้นนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็จะมักลงเอยไว้ด้วยความขัดแย้งแล้วก็ความรุนแรงนะครับเช่นการจลาจลที่เกิดขึ้นจากชาวเคิร์ดแล้วก็การปราบจลาจลของฝ่ายรัฐบาลของตุรกีครับการกระทำการดังกล่าวของรัฐบาลกลางตุรกีเนี่ยนะฮะจึงสอดคล้องกับทฤษฎีถ่วงดุลอำนาจด้วยนะฮะที่แต่ละชาติเนี่ยจะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะรักษาหรือว่าเพิ่มอำนาจของตนซึ่งในที่นี้ก็คือการคงสถานะทางอำนาจของชาวเคิร์ดที่อยู่เหนือชาวเติร์กในตุรกีครับผมแล้วนอกจากประเทศตุรกีแล้วอีกประเทศหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยในเรื่องนี้ก็คือประเทศอิหร่านครับสำหรับประเทศอิหร่านเนี่ยเป็นประเทศที่นับถือศาสนาอิสลามเช่นเดียวกับชาวเคิร์ดนะครับแต่ด้วยความที่มีนิกายที่แตกต่างกันเนี่ยทำให้เกิดความขัดแย้งทำให้ถูกกีดกันด้วยนะครับชาวเคิร์ดที่อาศัยอยู่ในอิหร่านเนี่ยถูกเลือกปฏิบัติจากการนับถือศาสนาที่ต่างนิกายกันนะฮะแล้วก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือต่อสู้กับอิรักด้วยแต่อิหร่านเนี่ยกลับกลายเป็นว่าก็มีการสนับสนุนด้านการเงินแล้วก็ยุทโธปกรณ์ให้กับชาวเคิร์ดในเวลาเดียวกันทีนี้เมื่อเราพิจารณาถึงเหตุการณ์นี้เราจะเห็นได้ว่าการที่รัฐบาลของอิหร่านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการปราบปรามชนกลุ่มน้อยชาวเคิร์ดหรือว่าใช้ประโยชน์ชนกลุ่มน้อยชาวเคิร์ดเนี่ยก็ล้วนเป็นไปเพื่อรักษาความมั่นคงและความเป็นเอกภาพของรัฐไม่ให้เกิดการแบ่งแยกดินแดนตรงตามทฤษฎีแบบสัจจนิยมโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือในการแสวงหาความอยู่รอดแล้วก็คำนึงถึงผลประโยชน์ชาติของตนเป็นหลักนะฮะจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นชาวเคิร์ดที่ยินยอมเป็นเครื่องมือของอิหร่านแม้จะมีความขัดแย้งกันหรือว่าอิหร่านที่แม้จะขัดแย้งกับชาวเคิร์ดก็ให้ความสนับสนุนทางการเงินแล้วก็ยุทโธปกรณ์เพื่อต่อสู้กับอิรักเนี่ยก็ล้วนเป็นไปเพื่อผลประโยชน์ของชาติของตนเป็นหลักต่อมาก็คือประเทศซีเรียครับสำหรับประเทศซีเรียเนี่ยมันมีความร่วมมือกับชาวเคิร์ดในประเทศตุรกีด้วยนะครับ ประเทศซีเรียเนี่ยได้มีความร่วมมือกับฝ่ายเคิร์ดที่นำโดยเฟตัส อาบดี ซาฮินมีการบรรลุข้อตกลงร่วมกันกับรัฐบาลซีเรียในการร่วมมือกันต่อต้านการปฏิบัติการทางการทหารของกองทัพตุรกีและพันธมิตรครับการที่ชาวเคิร์ดยอมได้รับการช่วยเหลือจากซีเรียด้วยเหตุผลที่ว่าการอยู่รอดเนี่ยเป็นเป้าหมายหลักที่สำคัญโดยเฉพาะความอยู่รอดสามารถรับประกันเสถียรภาพและความมั่นคงของรัฐรวมทั้งเพิ่มโอกาสในการรักษาผลประโยชน์ของตัวเองและเหตุที่ชาวเคิร์ดก็ไม่มีทางเลือกที่มากมายนักจึงต้องรับความช่วยเหลือจากซีเรียไปโดยปริยายจะเห็นได้ว่าชาวเคิร์ดเนี่ยมักถูกเลือกปฏิบัติจากประเทศอื่นๆนะฮะเหตุเพราะว่าตนเองเนี่ยเป็นชนกลุ่มน้อยในประเทศนั้นๆนะครับจะเห็นได้ว่าสิ่งที่ประเทศเหล่านั้นปฏิบัติต่อชาวเคิร์ดเนี่ยนับได้ว่าเป็นวิกฤตทางมนุษยธรรมแล้วก็การเมืองนะครับ แต่ว่าทุกประเทศเหล่านั้นนะฮะก็สามารถอธิบายทั้งการกระทำของชาวเคิร์ดเองแล้วก็การกระทำของประเทศนั้นๆเนี่ยได้ด้วยทฤษฎีแบบสัจจนิยมแล้วก็ทฤษฎีถ่วงดุลอำนาจโดยเฉพาะแนวคิดของเคนเนธ วอลซ์ดังที่เราได้กล่าวและอธิบายไปแล้วนะครับผมนอกจากนี้นะฮะหนึ่งในกลวิธีที่แต่ละประเทศเนี่ยจะรักษาความมั่นคงแล้วก็ประโยชน์ของตนเองก็มีการโยนปัญหาหรือว่าโยนความผิดเนี่ยให้กับชาวเคิร์ดในประเทศนั้นๆสร้างให้ชาวเคิร์ดเนี่ยมีความเป็นอื่นกับประเทศของตนจะเห็นได้ว่าแต่ละชาติเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับความมั่นคงแล้วก็รัฐของตัวเองเป็นหลักแล้วก็ต้องการความเอาตัวรอดไม่ว่าจะเป็นรัฐอื่นๆที่ปฏิบัติต่อชาวเคิร์ดหรือว่าในตัวชาวเคิร์ดเองก็เช่นกันครับขอบคุณครับ